จกให้ข่อยแน่
จกให้
เออ
โอ้ย มาสิ
อู้
มานี่ จกบ่แม่นบ่
ไสเดี๋ยวนี้ เจ้าสิลากข่อยไปไสวังหันนั่น
อีหยัง
เจ้าสิลากข่อยไปหยังวังหัน
ก็เจ้าบอกให้ข่อยไปจกให้ ข่อยก็จะไปแอบค้นตัวหาหม่องจกบอกมิดๆ ตัว สิมาจกแบบโล่งโจ้งจังซี่ได้จังใด
โอ้ย จกอีหยังของเจ้า
ก็จกอันนี้เจ้าหั่นเด้
บ่แม่น
จกหยังซั่น
จกขี้ยางนี่ จกขี้ยางออกจากกระโปยางนี่ จกจังซี่
哎呦我的妈！
ของข่อยขาดนี่
บ่ ของเจ้าขาด
เออ
ห่วย ไปสั่นปะ สิซักษาอยู่ใหญ่สั่นปะ เร็ว
ไป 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 ไปล่ะไป
เป็นจังไดแม่เสี่ยว
โอ้ย สิเป็นจังไดอ่ะ
จัดหนักเลยติว่าของขาดเนาะ
โอ้ย เจ้านี่เนาะ
อิหยังล่ะ เป็นหยังบ่ถืกใจบ่ ไป
ของขาดมันบ่แม่นที่เจ้าคิดแบบนั้น นี่ของขาดนี่ นี่ข่อยสิมาหาเครื่องตำบักหุ่งนี่ มันบ่มีของตำบักหุ่ง ของในตู้เย็นข่อยมันขาด บักเขือเทศ
เอ้า
บักนาว บักหยังนี่มันขาด มันบ่มี
โอ้ย เครื่องครัวขาด
แม่น
ชีวิตหมดค่ามนุษย์
จังได จังไดเจ้าดิ บอกแล้วจังได
ไปก่อนเด้อ ไปไส
เอาคนหูมันเลยบ่
ไปไส ไอ้
เออ ว่าจังไดเกาะ
นิดๆ หน่อยๆ นึง
บอกแล้วว่าอย่าเสียงดัง คนสินอน เอาเลข คุยบ่เลขลาวสิออก
เลขลาวสิออก
เออ โอ้
เมืองไทยมีสื่อฮอดลาว
สองเทื่อแล้วนะ สองเทื่อแล้วนะ หนี หนี หนีไปเถอะไป
ตาย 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 ไอ้ ไอ้ มาซอยนะ
มันบ่มีหูบ่ ลูกกูนี่บ่มีหู
เอาให้ข่อยแน่เด้อ
เจ้าก็ได้เนาะ โอ้ย มีสองคนแล้วก็บ่พอ โอ้
โอ้ย เฒ่า บ่แม่นเอาแบบนี้ โอ้ย โอ้ย
อิหยังคือว่าบ่ให้เอาแนวนี้ บ่ให้เอาแนวนี้ แบบใดเดี๋ยวนี้
ยังว่าบ่ได้ให้เอาแบบนี้
เอาแบบใดซั่นน่ะ เอาลูกเขาก็เอาแบบนี้ตัว สิเอาแบบใด
ก็แม่นอยู่ เอาลูกเอาแบบนี้ แต่ว่าข่อยบ่ให้เจ้านะ เอาลูกให้ข่อย ข่อยสิไปนา เอาลูกเมืองลูกให้ข่อยนี่แหม
อิหยังล่ะแม่เสี่ยว
มาแล้วบ่พ่อเสี่ยว ข่อยถาเบิ่งโดนหนึ่ง
อิหยัง เจ้ามีเรื่องอิหยังคือโทรไป
มีเรื่องให้ซอย
โอ้ย เร่งด่วนคักปานนั้นบ่ มีเรื่องอิหยังให้ซอย
มีเรื่องให้ซอยล่ะ มาดันให้ข่อยแน่
ฮะ
มาดันให้แน่
อุ้ย เอามาสั่นมา เอา เป็นจังไดแม่เสี่ยว ดันกลางแจ้งเลย
โอ้ย ดันอีกแล้ว ดันอีกแล้ว แต่ว่าให้ดันจังซี่ เจ้ามาดันนี่หยัง
เอ้า ให้ดันหยังซั่นน่ะ
นี่ดันรถนี่ อยู่รถซอยข่อยนี่แหม น้ำมันข่อยหมด พ่อเสี่ยว พ่อเสี่ยว มาแต่ไส
หยังล่ะ
มาแต่ไส มาจกสักอย่างซอยข่อยแน่
จกยาง
แม่น จกขี้ยางซอยแน่
บ่เหม็น โอ้
ข่อยให้ตอกเทื่อนึงซั่น
ให้ตอกเทื่อนึง
แม่น
เอามาซั่น
โอ้ ไวปานหยัง
ซักแตะผ้าบ่ ซักของข่อยก่อนบ่ได้บ่
เออ ไปไปไป ซั่นข่อยสิจัดให้ ไป มา มาล้างเครื่องซักผ้านี่ โอ้ย จะสิบ่เฒ่า โอ้ย
สีได้ไหม
อุ้ย
จังซี่ละที่ต้องการน่ะ คุณป้าคือฝน
ต้องการแบบนี้เจ้าก็บ่บอกข่อยแต่มื้อคืนเนาะ เจ้าบ่บอกข่อยยังยามเช้านี่ กลางวันแสกๆ นี่
กลางวันแสกๆ ก็ได้คือเก่าล่ะ เด็ดคือเก่า
อุ้ย จะแม่นว่าอายฟ้าอายฝนเนาะ บักหลามาขาของนำเอื้อยอยู่เฮือน มา มา
ขาของ
เข้ามา เข้ามา
ขาของ
ขาของ
A few moments later.
ไปไปบักหลา อุ้ย ขาของเรียบร้อยแล้ว ต้นคือเด็ดแท้นอ
โอ้ย ผมก็เด็ดแล้วเรื่องนี้ แต่ว่านี่แม่นี่
อิหยังล่ะนี่
ค่าของ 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 หูตึงบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ ค่าของ จะมาเก็บค่าของพัสดุซั่นบ่
เออ ผัวเจ้าเอามาให้ไว้อยู่ ให้นำเจ้านี่แหละ มาเอาค่าของนี่ ค่าพัสดุนำ
เอาบ่
บ่ได้ให้มาค่าของเลยนี่
โอ้ย ข่อยก็ว่าอยู่มันคือใจดีแท้ อุ้ย จักบาทละค่าของนี่
1,000
เจ้ายังสิเอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ อันนั้นก็เป็นผลพลอยได้
ส่งฟรีบ่ได้บ่
บ่ได้ดอก
โอ้ย เอาซะนี่ 1,000 เอ้า อย่าปากอย่าเว้าเด้อ
เอาดอก
เจ้า หยังน้อบักไงหนึ่ง
เจ้าก็สุดยอดคือกันนั่นล่ะ
เออ เออ เดี๋ยวข่อยสิสั่งอีกของ สั่งดูๆ